สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชัชชาติสั่งเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำ300เครื่องใช้มา15ปีแล้ววอนอย่าห่วงแต่ฮวงจุ้ยเมื่อวันที่29กรกฎาคมที่สถานีคลองสูบน้ำคลองบางซื่อนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเผยหลังลงพื้นที่ตรวจความพร้อมสถานีสูบน้ำร่วมกับนายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายเจษฎาจันทรประภารองผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำว่ามาตรวจระบบระบายน้ำปัจจุบันการระบายน้ำมี2ระบบคือระบบคลองกับอุโมงค์ระบายน้ำรับน้ำ200ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครอบคลุมระยะทางใน20กิโลเมตรทั้งกรุงเทพฝั่งตะวันออกและตกแต่ระบบคลองคือหัวใจหลักจึงต้องเพิ่มประสิทธิภาพคลองโดยการขุดคลองเพื่อพร่องน้ำในการเตรียมพร้อมรับน้ำโดยเฉพาะหน้าประตูระบายน้ำอาจจะต้องขุดลอกให้ลึกเพื่อให้เป็นแก้มลิงสำหรับสถานีสูบน้ำคลองบางซื่อปัจจุบันมีเครื่องสูบน้ำชนิดไฟฟ้า17เครื่องเพิ่งเปลี่ยนใหม่เพียง5เครื่องเครื่องที่เหลือใช้งานมา15ปีซึ่งหากเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำจะใช้งบจัดซื้อพร้อมติดตั้ง4ล้านบาทต่อเครื่องซึ่งใช้งบน้อยเมื่อเทียบกับโครงการอุโมงค์ยักษ์ที่จะใช้งบ 5-6 พันล้านดังนั้นต้องสำรวจตรวจสอบเครื่องสูบน้ำทุกจุดหากไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพต้องเปลี่ยนเพื่อให้เครื่องสูบน้ำทำงานเต็มประสิทธิภาพพร้อมทั้งจัดหาแหล่งจ่ายไฟสำรองกรณีไฟดับเพราะหากปล่อยไว้จะส่งผลกระทบในวงกว้างอย่างไรก็ตามกทม.มีสถานีสูบน้ำ190 สถานีหากต้องเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำก็ต้องทำและเครื่องต้องมีความทันสมัยมีประสิทธิภาพคาดว่าจะต้องเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำกว่า300เครื่องเพราะมีอายุใช้งานเกิน15ปีขณะเดียวกันต้องเร่งปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพคลองซึ่งคลองบางซื่อไม่ได้ขุดลอกมาหลายปีมีเพียงบางส่วนที่ขุดลอกทำให้พร่องน้ำได้ไม่เต็มที่ตลอดจนขอความร่วมมือประชาชนไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองโดยเฉพาะขยะชิ้นใหญ่ส่วนเครื่องเก็บขยะมี11ตัวใช้งานได้2ตัวจึงใช้คนจัดเก็บแทนแต่ก็ต้องจัดหาเครื่องเก็บขยะมาด้วยในส่วนนี้กำชับให้เร่งซ่อมแซมให้แล้วเสร็จนายชัชชาติกล่าวอีกว่าภาพรวมเครื่องสูบน้ำกทม.มี733ตัวชำรุด22ตัวเครื่องเก็บขยะอัตโนมัติ263ตัวชำรุด63ตัวประตูระบายน้ำ523ประตูชำรุด14ประตูประสิทธิภาพในภาพรวมตามตัวเลขยังพอใช้ได้อยู่หากปรับปรุงไม่ได้ใช้เงินเยอะหรือเป็นโครงการขนาดใหญ่หลังจากนี้จะดูงบประมาณปี65มีเพียงพอหรือไม่ต้องแปรยติงบประมาณรายจ่ายปี 2566 จะพยายามใช้เงินให้คุ้มค่ามากที่สุดใช้เงินน้อยแต่ได้ประโยชน์มากที่สุดอันไหนที่ยังไม่สำคัญอุโมงค์ก็ชะลอไปก่อนปรับปรุงประสิทธิภาพของคลองให้ดีเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาได้นอกนั้นจึงจะทำเส้นเลือดฝอยลอกท่อขยายท่อทำไพแจ็คกิ้งที่จำเป็นเพื่อเอาน้ำในซอยลงมาที่คลองให้ได้ผู้ว่ากทมกล่าวนายชัชชาติยังกล่าวถึงสถานการณ์น้ำเหนือว่าขณะนี้ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนประมาณ900ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทียังไม่ได้รุนแรงมากปีที่แล้วที่ท่วมหนักแถวทรงวาดปริมาณน้ำไหลเขื่อน 2,200 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่เราสามารถแก้ปัญหาแต่ต้องไม่ประมาทเพราะแนวฟันหลอต่อให้น้ำมาไม่เยอะก็ท่วมได้จึงต้องเตรียมกระสอบทรายไปเสริมฟันหลอเกิดจากส่วนหนึ่งเอกชนไม่ให้สร้างเขื่อนเอกชนบอกว่ากลัวผิดฮวงจุ้ยไม่อยากให้ทำสุดท้ายน้ำมาท่วมทั้งหมู่บ้านดังนั้นต้องฝากบางทีต้องเสียสละเหมือนกันอย่างน้อยให้กทมเรียงกระสอบทรายก่อนตรงที่เป็นฟันหลอตรงถนนทรงวาดมีอยู่เกือบ200เมตรช่วงนี้อาจไม่ต้องกังวลเรื่องความสวยงามหรือฮวงจุ้ยมากเอาชีวิตรอดก่อนจะได้ดูแลเพื่อนบ้านเราด้วยผู้ว่ากทมกล่าวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ